สวัสดีค่ะ อีฟจาก starguidancetarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายนสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร หรือระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ คลิปนี้สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะสำหรับในเดือนมิถุนายนเนี้ย ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเออได้พบเจอกับการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ แล้วดูแล้วจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีด้วยเนาะ keyword ของเดือนนี้คือการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น บางคนได้ข่าวในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนะ เรามาเริ่มทีละใบ เริ่มที่ไพ่ตัวตนของเราก่อนคือไพ่ Temperance ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารเจรจาค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ในเดือนนี้นอกจากการสื่อสารจะโดดเด่นแล้วเนี่ย ในข้อเสียอยากจะเตือนในเรื่องของอารมณ์นิดนึง หรือว่าการทำอะไรบางอย่างเนี่ยว่ามันอาจจะต้องใช้สมดุลนะคะ จะต้องมีความพอดีไม่มากไป ไม่น้อยไป ไม่เครียดไป ไม่ตึงเกินไปอะไรประมาณนี้จะเป็นผลดีกับเรานะคะ บุญกุศลเนี้ยก็ได้รับมาจากในอดีตนั่นแหละที่เราเนี่ยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้คนอื่น หรือแบ่งปันความรู้ แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นจากใจจริงอะไรประมาณนี้นะ มันก็เอ่อเกิดผลสำเร็จกับเราในเดือนนี้นะคะ แต่ว่า อีฟรู้สึกว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมันมีความ tension นะมีความตึงเครียดมากเกินไปตรงที่ว่าเนี่ยสถานการณ์ทั่วไปปัจจุบันตรงเนี้ยนะ มันเหมือนกับเราต้องแข่งขันอยู่ตลอดเวลา แล้วดูแล้วไม่ใช่การแข่งขันกับตัวเอง แต่เป็นการเอ่อเปรียบเทียบแข่งขันกับคนอื่นมากเกินไป ทำให้เราไอสิ่งที่เรามีเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะ มันดี แต่พอเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นปุ๊บ มันกลายเป็นว่าเราขาดเลย เราไม่ดีเลยอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเป็นสามดาบออกมาแบบนี้ หรือบางอย่างเนี่ยเราอาจจะคาดหวังมากเกินไป คือไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงอ่ะยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆ บางคนมีกิจการมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากจะขยับขยายสาขาแต่ใจร้อนไง ไม่ค่อยรอนะคะ เปิดตุ้มไปเลยอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันมันหนักเกินไป มันควบคุมไม่ได้อะไรประมาณนี้ คือเร่งรีบ เอ่อ คาดหวังว่าจะต้องก้าวกระโดดอยู่ในจุดที่สูงที่สุดมากๆ อะไรแบบเนี้ย ถ้าเราลดความคาดหวังตรงนี้ลง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป สถานการณ์อะไรหลายๆอย่างจะดีขึ้น น้องๆที่มีเรียน มีสอบแข่งขัน มาสอบเข้ามหาลัย สอบอะไรต่างๆนานา เรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทำได้คะแนนเกินคาดที่เราตั้งไว้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญคืออย่าไปแข่งกับคนอื่นว่า อุ๊ยดูดิ คะแนนเขาคนนั้นดีสูงกว่า อุ๊ยเขาเขียนดีกว่า เขาทำดีกว่า คือถ้าเราเปรียบเทียบอย่างเงี้ย เราจะเสียกำลังใจไปเลยนะคะ ให้เชื่อมั่นในตัวเองประมาณนี้ แล้วก็สมมุตินะน้องบางคนไม่เก่งวิชานี้ อันนี้คือพูดให้แบบให้เห็นภาพเฉยๆ อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ ไม่เก่งวิชานี้เลย คือความคาดหวังน้องไม่เก่งวิชานี้เลย แล้วน้องจะแบบกระโดดไปแบบได้เต็มได้ท็อปของห้องอย่างเงี้ย มันก็อาจจะดูเป็นความ คือมันคาดหวังได้นะ แต่มันอาจจะดูเป็นความคาดหวังที่ เออ มันเสี่ยงไปนิดนึง ถ้าสมมติมันผิดหวังมาน้องรับแรงกระแทกนั้นได้หรือเปล่านะคะ ถ้ารับไม่ได้เราก็แบบเอาเป็นว่าจากฉันได้แบบเกรดสมมุติว่าอะไรเดีย C ครั้งนี้ขอขึ้นเป็น B บวกไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ยังโอเคดีกว่าแบบว่า A เลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือคาดหวังแบบเบาๆ อย่าคาดหวังเยอะ มันจะมันจะมันจะเจ็บมากกว่า คือความผิดหวังอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นกับชีวิตอยู่แล้วเนาะอ่ะทีนี้แนวโน้มในอนาคตอย่างที่บอกไปว่ามันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับงานใหม่ มอบหมายงานใหม่ เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนะ และความคาดหวังสิ่งที่เรามุ่งหวังตั้งใจไว้เนี่ย ก็คืออยากจะ เป็นสี่เหรียญ เก็บเงินเก็บทองได้ มีรากฐานชีวิตที่มั่นคงขึ้นอะไรทำนองเนี้ยนะคะ อยากร่ำรวยเงินทอง อยากมีชีวิตที่สุขสบายดียิ่งขึ้น ซึ่งในเดือนนี้มิถุนายน ชาวลัคนาราศีมังกรได้เอ่อจับเงินก้อนแน่นอน แต่มันอาจจะไม่ได้ก้อนใหญ่มาก ก้อนเล็กๆ ก็ยังถือว่าได้จับถูกไหมเอ่อชีวิตอะไรต่างๆ มันจะดีขึ้น ค่อยๆฟื้นฟูขึ้นนะคะ ปัญหาในเดือนนี้คือมักจะไป ไปอินเรื่องของคนอื่นมากเกินไป หรือพูดง่ายๆก็คือมักไปแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะ ไปดูแลความรู้สึกใส่ใจคนอื่นมากซะจนเสียความเป็นตัวเอง ช่วยคนอื่นแก้ไขปัญหาได้ แต่พอเจอปัญหาหรือ สถานการณ์อะไรที่เราต้องแก้เองอะกลับแก้ไม่ได้นะ กลัว กลัวว่าคนอื่นจะไม่ ไม่ คือเหมือนกับกลัวว่าไม่เป็นที่ยอมรับของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ มัน มันสูญเสียความเป็น ตัวตนของตัวเองไปนิดนึงนะ จะบอกตรงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มให้หน่อย พี่ไพ่บอกอะไรต่อได้ อืม นั่นแหละ ยังเป็นเรื่องเดิม อีว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยแคร์คนอื่นมากเกินไป นะ กลัวคนอื่นจะมองไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ พี่ไพ่เขาก็แนะนำว่าเอางี้อย่าคิดมาก สิ่งใดที่คิดที่อยากจะตั้งใจทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน การสร้างบ้านปลูกบ้านซื้อทรัพย์สินอะไรของตัวเองนะคะ ก็พยายามทำต่อไป practice ในที่นี้มันแปลว่าฝึกฝนเนาะ ฝึกฝน skill ทักษะของตัวเองต่อไป หรือมีความพยายาม อย่าลดละสิ่งที่ตัวเองตั้งใจจะทำนั้นนะทำต่อไปมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอน ใช้ อย่าใช้อารมณ์นำเหตุผล แล้วบางทีก็อย่าใช้เหตุผลนำอารมณ์มากจนเกินไปทุกอย่างต้องมาแบบสมดุลพอดีกันแบบนี้ค่ะ ในเรื่องอาหารการกินก็ต้องดูแลตัวเองหน่อย ตรงนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงอาหารการกินอย่างเดียวเสมอไปนะ หมายถึงการหลับการนอน การสมดุลการ balance ทุกอย่าง เพราะว่าไพ่สองอันนี้ขึ้นมาตรงกันเลยสำหรับบางคนน้ำหนักขึ้นสุขภาพไม่ดีนะคะ เนื่องจากกินไม่ดีนอนไม่ดีประมาณนี้แหละนะ แล้วอะไรที่เราติดขัดไม่เข้าใจศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมอย่ากลัว การที่จะบอกแบบบางคนอายที่จะบอกว่าตัวเองไม่รู้ บางคนอย่างอายยกตัวอย่างที่แบบเห็นเห็นได้ชัดๆ กับเพื่อนร่วมงานอีบางคนที่อีฟทำงานอยู่เนี่ยบางคนเอ่อไม่มั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษอ่ะเออกลัวว่าสำเนียงไม่ดีกลัวว่าฉันพูดถูกพูดผิดแกรมมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยมันอายอ่ะแล้วมันทำให้เราปิดกั้นตัวเองไม่กล้าที่จะพูดสื่อสารออกไปหรือกล้าไม่กล้าที่จะพูดว่าฉันไม่รู้ไอ้อันนี้มันแปลว่าอะไรอะไรแบบนี้ค่ะคือเราต้องกล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก้าวเอ่อกล้าที่จะออกจากกรอบเพื่อเรียนรู้ทำให้ตัวเองเนี่ยมีศักยภาพคุณภาพที่ดีขึ้นประมาณนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีมังกรแล้วกันเดือนนี้ปังๆอยู่แล้วนะอ่าต่อมาเดี๋ยวขอดูในเรื่องความรักกันบ้างนะคะในเรื่องความรักสำหรับคนโสดก่อนเลยอุ๊ยคนโสดจะได้คนมีอายุหรือเปล่า <laughs> หรือจะยังโสดต่อไปชิลๆและรวยๆไหนดูสิ Religions Factor เขาเพิ่มหน่อยเอ่อจะว่าเจอใครก็ได้เจอเหมือนกันอ่าแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเปิดโอกาสไหมคนคนนี้อาจจะมีความต่างจากเรามากๆเลยแหละบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของอายุห่างกันห้าปีสิบปีหรืออาจจะมากกว่านั้นเป็นคนที่เคยผ่านครอบครัวมาแล้วหรือว่ามีลูกติดหรือมีอะไรเป็นแบบเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนึกออกไหมมันเลยทำให้เป็น religious factor ซึ่งมีความแตกต่างกันอยู่มากค่ะความสัมพันธ์นี้ถามว่าโอเคไหมอีว่าโอเคแต่มันก็จะมีเรื่องจุกจิกใจเข้ามาในเรื่องของความคิดอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ตรงกันเรื่องเจนที่ต่างกันนะนะแต่ดูแล้วถ้าคนโสดคนไหนชาวลัคนาราศีมังกรที่อยากจะเปิดใจก็อาจจะเจอคนในลักษณะแบบที่อีพูดไปดังกล่าวเนี่ยความสัมพันธ์ดูเป็นไปได้อาจจะถ้าอาจจะเขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ได้ถึงขั้นราบรื่นนะนะมันก็มีเอ่อเออเขาเรียกขรุขระบ้างเนาะแบบสะดุดอยู่บ้างเพราะว่าต้องปรับความเข้าใจกันอยู่เยอะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าความรักครั้งนี้มันดูเออไปต่อไม่ได้หรือจะต้องโสดสนิทนะคะแต่สำหรับคนโสดชาวลัคนาราศีมังกรที่รู้สึกว่าฉันอยากจะโสดยังไม่ได้อยากเปิดรับใครเข้ามาในกรณีนี้ก็มีเหมือนกันก็สามารถอยู่โสดๆได้โสดสวยๆหล่อๆมีเงินมีทองเข้ามาเนื่องจากว่ามีสิ่งที่จะต้องทำหลายอย่างเนาะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอย่างที่อ่านไปในพื้นฐานดวงอะมีการเปลี่ยนแปลงต้องทำนู่นทำนี่ทำหลายอย่างโฟกัสในเรื่องของงานเงินแบบนี้ก็ได้เราก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ซึ่งอยู่โสดได้สวยได้หล่อได้ไม่มีปัญหานะคะในเดือนนี้แต่ถ้าที่ใครอยากจะมีนะอย่างที่บอกไปก็ลองดูอาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าเป็นชาวต่างชาติชาวต่างประเทศพ่อม่ายแม่ม่ายแบบนี้ได้เหมือนกันต่อมาสถานะของคนที่มีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะที่ชัดเจนมั่งนะคะอ่ะพี่ไพ่ใบนี้ออกมาแล้วอุ้ยนี่สับแล้วจริงๆนะทำไมมันดูได้ไพ่แบบเดิมๆอืม Engagement oh my god getting to know each other make the effort ขอเพิ่มนิดหน่อย อ่าสำหรับบางคนที่คาดหวังรอคอยในเรื่องของ engagement หรือว่าการยกระดับพัฒนาความสัมพันธ์ของเราจากคนคุยที่ไม่มีสถานะยกไปสู่มีสถานะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเดือนมิเอ้ยในเดือนอะไรเนี่ยมิถุนายนนะคะ แต่ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีความทุลักทุเลอะไรบางอย่างที่มันยังเติมเต็มกันไม่ได้บางคนอาจจะเป็นในเรื่องฐานะเงินทอง เวลาหน้าตาทางสังคมหรืออะไรก็ได้ไอ้เวลานี้มันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะบางทีแบบทำงานกันคนละเวลาฉันออกเช้าเธอออกดึกอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นไปได้นะคะ ในเดือนนี้จะได้รับข่าวดีอ่าจะได้รับความสมหวังนะจากการที่พยายามเรียนรู้ศึกษาใจกันมาในระยะหนึ่งแล้ว และความสัมพันธ์นี้ดูจะเป็นไปได้อย่าง มั่นคงราบรื่นนะคะ ในสถานะ status แฟนนี้นะอีว่ามันมีโอกาสได้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนิดหน่อย Express your love let your friend help you healing family issue อ่าช่วยเหลือผลักดันกันในการใช้ชีวิตร่วมกันนะ ไม่มีอะไรจะต้องอ่านแล้วคือมันดีอีว่าเออเดี๋ยวเม้นมาบอกกันด้วยนะว่าได้สถานะจริงไหมนะ ได้ยกระดับจริงไหมจากคนคุยที่ไม่ชัดเจน ก็เป็นคนคุยที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น จากเออที่แบบว่าจะตกลงปรงใจเป็นแฟนก็ดูมีโอกาสที่จะได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันนะคะ ยังไงก็มาบอกให้ฟังกันแล้วกันนะว่าเป็นตามนี้หรือเปล่า เพราะอีฟไม่รู้จะอ่านอะไรอ่ะมันดูว่าสิ่งที่เรารอคอยเนาะอะไรที่มันเคยไม่พร้อมมาตั้งแต่อดีตแต่ตอนนี้มันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น มันจะรู้สึกว่าคาดหวังเอ่อพึ่งพาซึ่งกันและกันได้มากขึ้นประมาณนี้นะ สถานะสุดท้ายแล้วของคนที่มีแฟน เอ้าทำไมเป็น Tower ยังไงนะ Codependency Chemistry Separation เอ่อขอแปลในด้านที่ดีก่อนดีกว่า อีฟรู้สึกว่าคนที่มีคู่มีแฟนคนรักชัดเจนแล้วอะบางทีเนี่ยทะเลาะกันในเรื่องที่มันแบบ ไม่มันหยุ่มหยิมอะแต่มันดูทะเลาะกันเรื่อยๆเป็นความบ่อยเป็นความเบื่อนะในเรื่องของการหึงหวงก็เป็นไปได้ค่ะยึดติดหรือว่ามีสิ่งใดที่เราคาดหวังต่อกันแล้วมันไม่เป็นดังใจหวังแบบนี้นะมันก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายเหนื่อยหน่ายในชีวิตคู่นะคะ บางคนมีในเรื่องของหน้าที่การงานมาเกี่ยวข้องด้วยแปลว่าไกลกันน่ะมันก็เลยมีไพ่ separation ออกมากับ The Fool นะคะแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ ต้องบอกว่าถ้าใครที่เป็นคู่กันแล้ว มีบุญสัมพันธ์กันอะไรทำนองเนี้ย สิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันเป็น codependency ใดๆก็แล้ว แต่ถ้ามันเป็นคนที่ใช่นะ ซึ่งตรงเนี้ยอีฟก็อาจจะอ่านเจาะตามพลังงานของแต่ละคนไม่ได้ว่าคนไหนคือคนที่ใช่ คนไหนคือคนที่ไม่ใช่ถูกไหม ถ้าเราเป็นคู่กันจริงๆ เราจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปได้ เพราะฉะนั้นแก้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งทะเลาะกัน อะไรที่มันทะเลาะกันแล้วมันจะดูแบบ broken ดูแตกสลายข้ามมันไปก่อน ทำเป็นลืมๆ ทำเป็นมองไม่เห็นมันไปก่อน ให้ผ่านช่วงเนี้ยไปนะคะ ชีวิตรักน่าจะดีขึ้น มีอิสระเอ่อต่อกันมากยิ่งขึ้น แต่ว่ายังรักกันอยู่อ่ะ เข้าใจไหม คือให้สเปซ ให้พื้นที่กันและกันแบบนี้ค่ะ ในกรณีบางคนนะ จะเป็นแบบนี้คือว่าเรื่องที่ไม่ดีที่ผ่านมา โอเค เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น อ่ะ มันเป็นบทพิสูจน์ที่ทำให้เราได้รักกันมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกล หรือว่ามีพื้นที่ มี มีสเปซเป็นของตัวเอง แต่ในบางคู่บางกรณีก็ต้องบอกไว้เลยว่า มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าคนคนนี้ไม่ใช่คนของเราจริงๆ มันก็ต้องพลัดพราก เลิก แยกลากันไปนะคะ โดยเฉพาะกับความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic มาเป็นระยะเวลานาน ไม่จำเป็นที่เราจะต้องทนอยู่กับตรงนี้ เราต้องรักตัวเองให้เยอะๆนะคะ มันอาจจะ คือคนคนนี้เขาอาจจะเข้ามาเป็น อ่า เนื้อคู่ของเราในช่วงหนึ่งอะเนาะ เข้ามาเป็น soulmate ของเราในช่วงหนึ่ง แต่ว่าเสร็จแล้วพอเสร็จสิ้นภารกิจหมดบุญหมดเวรหมดกรรมกันไปก็ต้องจากกันไปนะ ด้วย keyword ของเดือนนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมไปสู่ทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ไม่ได้แปลว่าการเลิกลาจะต้องจบลงด้วยความเสียใจเสมอไป มันเป็นการเปิดโอกาสให้เราไปพบเจอคนใหม่ สิ่งใหม่ๆ แคป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่าเป็น เป็น part ใหม่ของชีวิตเราอะนะคะ ต้องลองเปิดใจดูตรงนี้ แต่ว่าถ้าอย่างที่อีฟบอกไป อีฟบอก trick ไปแล้วนะ ถ้าช่วงนี้มันดูเหมือนจะทะเลาะกันอะ <laughs> คือก็ skip มันไปก่อน มันอาจจะเป็น เป็น เป็นบทพิสูจน์ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นแบบสิ่งที่พิสูจน์ก็ได้ว่าเราจะทนได้ไหม แต่สำหรับบางคู่ถ้าทนไม่ได้ มันก็แปลว่าไม่ใช่นะคะ justice มันเป็นเรื่องของความยุติธรรม มันเป็นเรื่องของความ เอ่อ คนคู่กันอะ เป็นสิ่ง เป็น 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 เป็นสิ่ง เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เหมือนแบบ justice อะ ความยุติธรรม ความแบบ ถูกต้องความเหมาะสมกัน คือถ้าไม่ใช่ มันก็อาจจะต้อง separation แล้วก็ เอ่อ เดินจากทางใครทางมันประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีมังกรในทุกๆเรื่องเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อีฟด้วยนะคะ แล้วก็เข้าไปกด เอ่อ follow นะคะ ที่ ไอ จี starguidance dot tarot ได้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ